อีกหนึ่งเมืองที่กำลังล่มสลาย เหลือแต่ซากเมืองปรักหักพัง และสิ่งอันตรายรอบเมือง Tomorrow New Project เซิร์ฟแนวซอมบี้รูปแบบใหม่ มีอาชีพให้เลือก ห้า อาชีพ นักสำรวจ แพทย์ เชฟ ช่าง และนักฆ่า แต่ละอาชีพมีหน้าที่ต่างกันไปตามชื่อ นักสำรวจจะมีโดรนให้บิน หมอมีโดรนช่วยฮิว ช่าง craft ของต่างๆ ได้ เชฟทำกับข้าว และนักฆ่าจะ craft อาวุธที่แรงกว่าคนอื่นได้ ของเริ่มต้นเท่ๆด้วยขวานโนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ บรรยากาศในเมืองจะเป็นเมืองรกร้างแบบสมจริง มีซอมบี้ตัวอันตรายต่างๆ รอบเมืองที่เราต้องปะทะมัน ฟาร์มต้นไม้ ค้นรถ ค้นร้านค้าข้างทาง ฟาร์มได้ทุกส่วนของเมืองด้วยอาวุธที่มี หรือการเพ่งตาแล้วค้นหา การสร้างบ้านของตัวเองได้ทุกมุมเมือง ที่ไม่ใช่แค่การตกแต่ง แต่เราจะต้องขึ้นโครงบ้าน วางตู้ไฟ ทำประตู ทำบันไดด้วยตัวเองทั้งหมด มีเครื่องจักรไว้โพแร่ โพหิน หรือ craft โต๊ะ craft เตียงนอน ไว้ในบ้านได้ กระเป๋าและการใส่เสื้อผ้าที่ต้องลากใส่ช่อง หลอดเอาชีวิตรอดสี่หลอด อาบน้ำได้ด้วยแหล่งน้ำในทุกที่บน map การทำอาหารแบบสมจริง ย่างกันจริง ๆ กินกันจริง ๆ รถที่หาได้รอบเมือง ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้แต่ขับได้ และจะ drop ให้อยู่ตลอดเวลา ระบบอีกเยอะแยะมากมายที่น่าตื่นเต้น แปลกใหม่และน่าเล่นสุดๆ มาเอาชีวิตรอดด้วยกันได้แล้ววันนี้ที่ Tomorrow New Project ค่ะ